สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ พี เอ็ม AppleMan วันนี้เราจะมาพูดถึงนะเบรนท์ฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้สเตฟานออเตกาก็เฝ้าเสาเป็นผู้รักษาประตู กองหลังสองคนก็จะมีอาคานจี้กับอาเก้แบ็กสองฝั่งมัตติอุสนูเนสแล้วก็กวาดิโอนะส่วนกองกลาง สาม คนก็จะมีเบรนาโดซิลวาโควาซิชแล้วก็เควินเดบอย ปีกสองข้างปีกขวาใช้ฟิลโฟเดนปีกซ้ายใช้ซาวินโยกองหน้าเป้าก็ Erling Haaland เริ่มเกมมานะ ก็โดนบุกยับเลยขึ้นต่อบอลขึ้นไม่ได้ ก็โดนบุกใส่บุกใส่เรื่อยๆนะ ต่อบอลกันไม่ค่อยขึ้นนะแมนซิตี้จนนาทีที่ สิบสี่ เอ็มเบโมยิงเสาแรกนะ แต่ติดแมนซิตี้ก็จะสวนก็ต่อบอลกันไม่ขึ้นนะ ก็โดนบุกอยู่เรื่อยๆ แต่วันนี้ดีที่มีการขยับเขยื้อนร่างกายกันมากขึ้นนะ มีการสลับตำแหน่งกันคือเหมือนแมนซิตี้แต่ก่อนแล้วล่ะ เหลือแค่จังหวะสุดท้าย และต่อมานาทีที่ สิบเก้า วิสซ่าเกือบเสียประตู วิสซ่ากึ่งยิงกึ่งผ่านนะ มาหน้าประตู เอ็มเบโมรอซัดแล้วแต่ว่าไม่รู้เขายิงหรือผ่าน ก็เลยหลุดเสาออกไปนะ ก็ยังไม่ได้ประตูนะเบรนท์ฟอร์ด มาถึงจังหวะการบุกของแมนซิตี้บ้างในนาทีที่ ยี่สิบสอง จังหวะการบุกของเดอะบอยนะ เปิดให้ฮาเลนสุดสวยเลยแต่ฮาเลนมงออกเสาแรกตรงหน้าต่างเสาแรกนะ ก็ยังไม่เป็นประตูนะ ต่อมานาทีที่ ยี่สิบเจ็ด เดอะมุ่ง วันนี้กลายเป็นเดอะมุ่งซะแล้ว ไม่ใช่รัชฟอร์ดแต่คือซาวินโยลูกนี้ยิงข้ามคานนะนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด และนาทีที่ สี่สิบเก้า ซาวินโยคนดีคนเดิมเลี้ยงมาแต่ไกล แล้วก็ยิงอย่างสวยผ่านประตูไปแล้ว แต่ว่าชนเสาเด้งออกไปก็ยังไม่ได้ประตู มาเริ่มครึ่งหลังกันนะ ก็ยังไม่มีอะไรก็ส่งกันไปส่งกันมาแมนซีก็ยังโดนบุกอยู่เรื่อยๆ เหมือนเดิม แต่เล่นดีขึ้นแล้วแหละแมนซีอะแต่มีจังหวะพลาดบ้างพลาดนิดพลาดหน่อยก็มาถึงนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด มัตเทอุสนูเนสวันนี้เขาเล่นโคตรดีเลยนะ ไม่พลาดด้วย เปิดให้ฮาแลนด์ฮาแลนด์มง แต่มันตรงตัวผู้รักษาประตูแต่มันตรงตัวผู้รักษาประตูนะมาร์คเฟเคนเซฟแบบอุตส่าห์ได้โอกาสนะทำไม่ได้นะ และนาทีที่ ห้าสิบสามลิตเตอรี่ยาแนวนะยิงแต่ติดออเตก้าเซฟไว้ได้ ออเตก้าวันนี้ก็เซฟจริง แต่ลูกสุดท้ายพลาดแหละ ก็ไม่เป็นไร ก็เสมอยังดีกว่ายังดีกว่าแพ้ ก็นาทีที่ ห้าสิบสาม ยาแนวยิงแต่ติดออเตก้านะ ก็ยังโดนบุกต่อเนื่องเรื่อยๆนะ จนมานาทีที่นาทีที่ หกสิบสาม นะ วิสซ่าหลุดเดี่ยวมา จะยิงแล้วแบบง้างเท้า ยิงไปละกวาดิโอบล็อกไว้ทันไม่งั้นเสียประตูแน่นอนนะ กวาดิโอก็ช่วยชีวิตไว้ได้ก็ยังเสมอกัน ศูนย์ต่อศูนย์ จนมานาทีที่ หกสิบหก เควินเดอะบอย ง้างเท้าเปิดอย่างสวยเข้าไปให้โฟเดนแปรเข้าไปเข้าเสาไกลนะ ก็กลายเป็น ศูนย์ต่อหนึ่ง แมนซีบุกมานำแล้วนะ ตอนนั้นแบบดีใจเยอะๆดีใจมากอะใจเยอะๆ หลังจากนำนะโดนบุกเรื่อยๆเลยนำแล้วได้อะไรไม่รู้แต่นำแล้วโดนบุกเรื่อยๆเลย มีจังหวะอาเก้สกัดหน้าประตู ออเตก้าก็ต้องเซฟอะไรเงี้ยไปเรื่อยโดนบุกเรื่อยๆไม่ได้ผ่อนนะแต่มันนี่เองมันแบบโดนเองอะแล้วก็ถอดโควาซิชออกเพื่ออะไรส่งคนเอาคนสามสิบออกเอาคนสามสิบสี่เข้าหลังจากนี้ก็รู้กันเป็นยังไงนะมาถึงนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดซาวินโยเลี้ยงมาแต่ไกลวันนี้เขามุ่งมั่นจริงๆที่จะยิงแล้วเขาก็ยิงไปติดเซฟแล้วก็มีฟิลโฟเดน the sniper ของเราตามซ้ำเข้าไปนะแย่งเดอะบอยยิงเดอะบอยก็งงเหมือนกันโฟเดนก็งงแต่มันโดนเท้าโฟเดนเข้าไปนะโฟเดนก็ยิงไปสองลูกลุ้นแฮตทริก ก็นำบุกนำเบรนท์ฟอร์ดไปศูนย์ต่อสองแต่นำได้แป๊บเดียวนาทีที่แปดสิบสองจะหมดเวลาแล้วแปดสิบสองวิสซ่ายิงแบบบอลคุกคิกคุกคิกมาถึงหน้าวิสซ่าวิสซ่าช้านะแต่อาเก้กับอาคันจี้ช้ากว่าวิสซ่าเลือกมุมยิงปั้งเข้าไปกลายเป็นหนึ่งต่อสองเบรนท์ฟอร์ดไล่ตามมาติดติดแปดสิบสองแล้วจะหมดเวลาอยู่แล้วและเก้าสิบนาทีบวกหนึ่งสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดแต่มันเกิดไปแล้วนอกาดมงเข้าไปออเตก้าพลาดนะจังหวะนี้อาคันจี้ก็พลาดเหมือนกันขึ้นมงพร้อมเขาแต่ก็แย่งจังหวะกันไม่ได้นะนอกาดได้จังหวะดีมงหลังหัวเข้าไปก็กลายเป็นสองต่อสองจะหมดเวลาอยู่แล้วแบบ ของขึ้นอ่ะ อย่างเซ็งนะก็กลายเป็นสองต่อสองและมันยังไม่จบแค่นั้นจากจะนำ สองศูนย์ เอ้ยจากจะนำ สองศูนย์ ตอนแรกใช่ไหมเปล่าเลย ตีเสมอเป็น สองสอง และเกือบจะเป็น สามสอง ด้วยซ้ำดีนะที่อาเก้นาทีที่เก้าสิบบวกสี่อาเก้สกัดหน้าเส้นโหม่งออกไปลูกนั้นถ้าไม่มีอาเก้เรียบร้อยแพ้เละกว่านี้อีกก็ยังดีนะจบเกมไปก็เสมอกันสองต่อสองที่บ้านของเบรนท์ฟอร์ดมาพูดถึงหลังเกมนะก็จากจะขึ้นที่สี่จากอยู่ที่สี่มาประมาณแปดสิบนาทีอะกลายเป็นหล่นไปอยู่ที่หกตามนั้นพลาดกันเองเป๊ปกวาร์ดิโอล่าก็ส่งกุนโดกันลงมาคนเดียวเอ้ยไม่คนเดียวมีแม็กอาร์ที่ลงมาก็ทำอะไรไม่ได้มันเสียจังหวะเพราะว่าถอดโควาซิชออกไปจังหวะเกมรับมันก็จะเปลี่ยนไปกุนโดกันเขาไม่ได้ทำได้เหมือนโควาซิชนะส่วนกองหลังสองคนวันนี้ในครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังนิดๆผมให้เขาเล่นใช้ได้เลยนะเล่นดีเลยแหละอาเก้กับอาคันจี้แต่ก็อาเก้เล่นดีสุดอะอาคันจี้ก็ตามสไตล์เขานะก็พลาดบ้างอะไรบ้างส่วนกวาดิโอก็เหมือนเดิมพูดเหมือนเดิมเนี่ยก็เหมือนเดิมอะก็พยายามขึ้นไปนะมีจังหวะยิงด้วยแต่ก็ยิงไม่เข้าก็มีพลาดเหมือนกันส่วนมาติอุสนูเนสวันนี้เล่น safe นะเล่นกลัวพลาดแหละก็เลยเล่น safe safe ไว้จังหวะเปิดจังหวะส่งหลายจังหวะแต่เขาก็เก็บบอลไว้กับตัวแล้วก็ส่งกลับก็ไม่เป็นไรก็วันนี้เขาไม่ได้ทำผิดพลาดอะไรก็เล่นดีซะด้วยยกประโยชน์ให้เขาไปนะสำหรับมาเทอุสนูเนสส่วนโควาซิชเล่นดีเลยแหละจังหวะควรสกัดสกัดจังหวะปล่อยก็ปล่อยแต่จังหวะสกัดก็แม่นยำตัดฟาวล์วันนี้ไม่โดนใบเหลืองนะก็ทำได้ดีเลยทีเดียวยังไม่พลาดคุมจังหวะเกมได้ดึงช้าได้นะโควาซิชขึ้นไปบุกได้เวลากระชากไปข้างหน้ามีลุ้นตลอดนะแต่ก็โดนเปลี่ยนตัวออกไปเช่นเดียวกับฟิลโฟเดนกำลังมีความมั่นใจเลยกำลังจะลุ้นแฮตทริกเลยเป๊ปเอาออกเหมือนนัดที่แล้วที่เจอกับเวสต์แฮมฮาแลนด์ยิงไปสองลูกและลุ้นแฮตทริกไปเปลี่ยนออกแบบจะเพิ่มความมั่นใจก็เลยเพิ่มไม่ได้นะส่วนคนต่อมาก็แบร์นาโดซิลวาคนนี้กลางๆวันนี้อยู่ไปทั่วสนามคอยเลี้ยงคอยสกัดคอยส่ง ตามสไตล์ของแบร์นาโดนะ แต่วันนี้เลี้ยงน้อยไปหน่อยนะแบร์นาโด สร้างโอกาสได้น้อยไปหน่อย มาถึงเควินเดอบรอยน์วันนี้ killer pass แบบว่า ห้า จังหวะได้อะแต่แมนซีจบไม่ลงนะกองหน้าฮาแลนด์ซาวินโยจบไม่ลงฮาแลนด์ก็หลายจังหวะที่ยิงแล้วก็ติดยิงออก ซาวินโยนี่ถ้าเขาทำได้สักลูกหนึ่งอะมันจะดีมากเลย แต่พอเมื่อเขาทำไม่ได้ มันก็เลยนำแค่เขาแค่สองลูก ซึ่งปกติแต่ก่อนอะนำสองลูกก็ชิวๆแล้วปะแต่ตอนนี้นำสองลูกก็ยังแพ้ได้นะ เนี่ยแต่นี่ยังไม่แพ้ก็ยังเสมอนะซาวินโยมีโอกาสมากที่สุดในเกม ยิงแล้วยิงออกยิงเข้ายิงยิงยิงติดเซฟยิงออกยิง จังหวะส่งไม่ส่ง จังหวะที่ฟิลโฟเดนยิงได้ลูกสองก็เป็นลูกส้มหล่นจากซาวินโยนั่นแหละ มีโฟเดนเดอะบอยฮาแลนด์อยู่ตรงนั้นนะ ที่ส่งให้ได้แต่เขาก็ เลือกที่จะยิง แล้วพอโฟเดนยิงเข้าก็เหมือนพูดกับซาวินโยว่าทำไมไม่ส่งฮาแลนด์ก็ไปแซวทำไมไม่ส่ง แต่ลูกนั้นเป็นประตูนะ ก็ ไม่มีอะไรกันก็ผ่านไป จนมาท้ายเกมนี่แหละ ถ้าเขาทำได้มันก็จะไม่เป็นอย่างนี้ แต่ก็ไม่ได้กดดันเขาขนาดนั้นนะเขาก็มีความมั่นใจ จากหลายๆเกมที่ผ่านมา แต่เขาก็วันนี้เขาทำไม่ได้นะ แต่เลี้ยงอะไรดีเลย ก็ประมาณนี้ส่วนฮาแลนด์ดูเขาขี้เกียจขี้เกียจขึ้น แต่การหาช่องเซตของเขามันคือสุดยอดอยู่แล้ว แต่มีจังหวะแบบเดินกลับช้ากับเพื่อนอยู่ตำแหน่งล้ำหน้า แต่เพื่อนได้บอลแล้ว จะส่งไปก็ส่งไม่ได้ก็ฮาแลนด์เดินมองไปไหนก็ไม่รู้ มองทางแหละ มองแต่ไม่ได้มองลาย ก็มองมอง แต่ก็ยิงไม่ได้นะวันนี้ฮาแลนด์ก็จบเกมไปนะวันนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe ให้ด้วยครับผมไว้เจอกันคลิปหน้า นัดต่อไปจะเป็นอะไร อยากให้ทำทีมไหนบอกมาได้ครับ แล้วเจอกัน